สวัสดีค่ะ ชื่อ อุค่ะ ชื่อเล่นชื่ออุ ชื่อจริง ชื่อจารีรัตน์ทับทิมกลางค่ะ นี่เป็นคนไข้มะเร็งเต้านมค่ะ ได้ตัดเต้าออกไปข้างหนึ่งด้านซ้ายค่ะ เมื่อก่อนเมื่อสักประมาณ 3 ปีที่แล้วใช่ไหมคะ คุณหมอได้ตัดเต้าทั้งหมดออกไปด้านซ้าย คือไม่มีเต้า ตอนนั้นก็รู้สึก เศร้า ร้องไห้เกือบทุกวัน เวลาเรามองกระจกใช่ไหมคะ เราก็จะเห็น เหมือนกับ เรามีเต้านมอยู่ข้างเดียว เราก็รู้สึก เศร้ารู้สึก ไม่มั่นใจ มันเป็นความรู้สึกที่แบบ เศร้ามาก เพราะได้ ลองดู รีวิว แล้วก็ได้สอบถามทาง แอดมินอะไรเงี้ยค่ะไปลองเดินเข้ามา สอบถามไปหลายที่แล้วค่ะ แต่ทุกที่ก็จะบอกว่าเป็นเคสที่ยากมาก แล้วก็จะปฏิเสธ ก็เลยทางวันซิลองสอบถามมาที่ Wansiri Wansiri ก็บอกว่าทำได้ก็เลยเข้ามาปรึกษาค่ะ ครั้งแรกที่มาเจอคุณหมอ คุณหมอก็บอกว่าทำได้ตอนนั้นรู้สึก ดีใจมากเลยค่ะ ใช่ค่ะดีใจแบบ ไม่คิดว่าหมอจะทำได้อะไรเงี้ยค่ะ ตอนแรกตอนที่มาวันแรกนะคะก็คิดว่า เขาจะทำแบบไหนอะไรเงี้ยด้วยความที่เรากังวลว่ามันจะได้ไหมอะไรเงี้ยแต่คุณหมอว่าทำได้ค่ะ step แรกคุณหมอเกษมศักดิ์ได้พา เอาหนังหน้าท้องขึ้น มาไขมันหน้าท้องมาใส่ เสริมหน้าอก ให้เท่ากันสองข้างค่ะ ผลลัพธ์ครั้งแรกสวยมากเลยค่ะเหมือนเท่ากันกับของจริง คือออกมาว้าวอะค่ะสวยเท่ากับของจริงเลยค่ะ ด้วยความที่เป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวยใช่ไหมคะ <laughs> ความสุขของผู้หญิงนะคะ ก็มีความคิดว่า ถ้าหมอทำได้อะไรเงี้ยค่ะ เราก็จะรู้สึกมั่นใจกว่าเดิมมีความสุขกว่าเดิมเพราะเราจะสวยขึ้นกว่าเดิม อะไรเงี้ยค่ะก็เลยลองสอบถามเข้ามาหมอบอกว่าทำได้ พอผลลัพธ์ออกมาคือ ไม่คิดว่าจะสวยขนาดนี้ค่ะ <laughs> ตอนตัดใช่ไหมคะครั้งแรกมันไม่มีหัวนมวันนี้คุณหมอ มาทำหัวนมให้ใหม่ทั้งสองข้างเท่ากัน สวยว้าวมากเลยค่ะ ผลลัพธ์มันออกมาได้สวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็ เหมือนของจริงมากเลยค่ะไม่คิดว่าคุณหมอจะทำได้ขนาดนี้ สำหรับผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งเต้านมเหมือนกันนะคะอยากให้ทุกคน สู้ๆค่ะ แล้วก็ ถ้าอยากสวยเหมือนกันให้มาที่นี่นะคะ <laughs> ทุกปัญหาจบได้ที่ Wansiri ค่ะ
Wansiri Hospital. Your look, your future.